เลือกทั้งหมด หรือว่าถ้าอาจะเอาแค่
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ในลำดับแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์ ทิวากรพรรณรายได้กล่าวถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานวิ่งในครั้งนี้ค่ะ
เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมอยากจะกล่าวที่มาของนะครับ เป็นธุรกิจแรกที่เราได้ทำซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศไทยยังไม่ได้เป็นประเทศอุตสาหกรรม เรายังเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราทำเรื่องการขนส่งเป็นตัวแทนของบริษัทคนไทย สมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดำเนินถ้าพูดง่ายๆคือว่าสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องของถ่านหินเจาะนะครับในการในการอ่าวไทยนะครับ ธุรกิจของบ้านเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเสริม ในระยะต่อไปเนี่ยบริษัทโปรเจกต์ในอนาคตของคนรุ่นใหม่ๆนะครับเรา
มาร่วมงานวิ่งการกุศลยูนิไทยชิปยาร์ด ซี ยู แอล Run for Charity สองพันยี่สิบ ซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีนะครับ กิจกรรมเนี่ยเป็นการเรามีกิจกรรม ซี เอส อาร์ กิจกรรมเพื่อชุมชนอยู่ทุกๆปีตลอดเวลานะครับ
ปฏิบัติตัว ซึ่งซึ่งเรียกว่าโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยเช่นพวกเบาหวานความดันเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของคนไทยทั้งหมดนะครับที่เป็นโรคนี้
เนี่ย คงจะภูมิใจด้วยไม่ว่าจะเป็นระดับโลกและระดับภูมิภาคนะครับ ที่ผ่านมา ทางสวนนงนุชและก็พื้นที่อำเภอสัตหีบเนี่ยมีประสบการณ์ ในการ
ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ร่วมพลังกัน สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆนะครับ อย่างที่เรียนก็คือรายได้ทุกอย่างหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็จะมอบให้ทางโรงพยาบาลแหลมฉบังนะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างสมรรถภาพสมรรถนะในการดูแลสุขภาพประชาชนพี่น้องทุกคนนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันวิ่งเยอะๆนะครับ แล้วเราเองก็ตั้งใจจัดงานอย่างเต็มที่นะครับ จะมีการ organizer มีซุ้มต่างๆดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่ท่านนายอำเภอกล่าวไว้เมื่อสักครู่ก็จะมีการคัดกรองโควิดนิดนึงนะครับ เพื่อดูแลประชาชนทุกท่านพี่น้องทุกคนที่มาวิ่งให้ให้ให้เข้ามาอย่างปลอดภัยนะครับ
แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ การวิ่งครั้งนี้นอกจากจะได้บุญได้กุศลนะครับ ก็ยังเป็นการออกกำลังกายอีกประการหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ท่านใดที่สมัครมาวิ่งแล้วเนี่ยท่านก็จะได้สิทธิพิเศษในการเข้าเที่ยวสวนนุชตามที่ มีพื้นที่ที่สวยรองรับนะครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ชาวอำเภอสัตหีบและก็พัทยายินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณครับ